สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักศิลาโหราชาแนลรู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน สาม ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่งเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขห้า ขออภัยครับหมายเลขเจ็ด หมายเลขห้า หมายเลขสอง หมายเลขหนึ่ง หมายเลขแปด และหมายเลขสี่ เป็นหกตัวเลขที่ได้ใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสม ไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง และเจ็ดสี่ เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรกหมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขสี่ หมายเลขแปด หมายเลขหนึ่ง และหมายเลขสอง เป็นหกตัวเลขที่ได้ใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของ หุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก สามหก สามสี่ และสามแปดเป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สาม ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขหก หมายเลขเก้า หมายเลขสาม หมายเลขห้า และหมายเลขแปด เป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่าน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรก หกเก้า และหกห้า เป็นสองคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลข ของหุ้นในแต่ละช่วง ให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงเวลานั้นๆให้อีกด้วย สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นและวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อให้ท่านที่เรียนไปแล้วสามารถจะไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา นั้นๆให้อีกด้วย ท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ